สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าตังพระเครื่องครับ ก็ได้มานะครับ สำหรับ พัดยศนะครับ นี่นะครับ ฉลองพัดยศนะครับ ร่ำรวย ก็ได้มาเป็นอาทิตย์หนึ่งแล้วล่ะผม ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ นะครับก็ ขอโทษ ขออภัย เอฟ ซี ด้วย นะครับ จะได้มารีวิวให้ชม นะครับ สำหรับฉลองพัดยศ ร่ำรวยนะครับ เจ้าคุณพัดนะครับผม อ่ะเรามาชมเหรียญแรกเลยนะครับ ได้มาสิบเหรียญนะครับ เหรียญแรก เป็นเนื้อ แบล็คโรเดียมนะครับ หน้ากากทองคำหรือเปล่า นะครับ พัด ทองคำหรือเปล่านะครับ นี่เป็นเหรียญแรกนะครับสวย สวยมากนะครับ อ่าเหรียญแรก เหรียญต่อไป เหรียญนี้เป็น แป๊บหนึ่งนะครับ เป็นทองแดงหรือนวะ ขอแป๊บหนึ่งก่อน เนื้อนวะนะครับ เนื้อนวะ ลายธงชาติหน้ากากเงิน ลงยาแดงนะครับ นะครับ ด้านหลัง ลงยาพัดยศนะครับ ตอกนวนะครับ นวะนะครับผม เหรียญที่สอง นี่นะครับสวยมาก นวะหน้ากากเงินนะครับลายธงชาติ ต่อไป ต่อไปต่อไป เหรียญนี้เป็น เนื้ออัลปาก้า ลงยาน้ำเงินนะครับ masterpiece นะครับ พัดยศ ด้านหลังนะครับเนื้ออัลปาก้านะครับออ่างนะครับ สวยงามนะครับ สำหรับเหรียญร่ำรวยนะครับ ต่อไป ต่อไปนี่ก็เป็น แบ็คโลเดียมนะครับ หน้ากากเงินนะครับ เนื้อแบ็คโลเดียมนะครับหน้ากากเงิน สวยนะครับสวยมาก ผมไม่กล้าออกจากซีนนะครับ มีสิบเหรียญรุ่นนี้ได้มา สวยๆทั้งนั้นเลย เหรียญนี้เป็น อัลปาก้านะครับ ลงยาแดง ขอบดำลงยาจีวรนะครับ ด้านหลัง masterpiece นะครับ อัลปาก้านะครับยาแดงนะครับ โชว์ไว้ก่อน เดี๋ยวนี้โชว์ไว้ก่อน ยังไม่เห็น นี่ก็โชว์ไว้นิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวได้ชมนะครับ ดูชมเหรียญนี้ก่อนนะครับ เหรียญนี้เป็นแบ็คโลเดียม สอง เค นะครับ สอง เค นะครับทองหน้านะครับ เป็นงาน สอง เค นะครับ สำหรับแบ็คโลเดียมนะครับ เหลือสี่เหรียญนะครับ ชมไปแล้วหกเหรียญ ครับเหรียญนี้เป็น เนื้อทองแดงนะครับ ตอกดอเด็กนะครับหน้ากากเงินนะครับ ลงยาแดงนะครับ เนื้อทองแดง masterpiece นะครับดอเด็กนะครับตอกดอเด็กนะครับ แต่นี่แตกก็ซีลใหม่นะครับ เป็นเนื้อนวะนะครับ masterpiece นะครับ ลงยาแดงหน้ากากเงินนะครับนวะลงยาแดงหน้ากากเงินนะครับ ต่อไปนะครับก็ไฮไลท์มีเป็นเนื้อเงินนะครับ เป็นเนื้อเงินสองเหรียญนะครับ นี่เป็นเนื้อเงินลงยาแดงนะครับ ขอบแดงด้วยนะครับ เนื้อเงินนะครับสวยมาก masterpiece นะครับ ยาแดงนะครับเนื้อเงินยาแดง สุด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 ก็จะเป็นเหรียญนี้นะครับ นี่ก็เป็นเนื้อเงินนะครับ ลงยาแดงนะครับ หน้ากากทองคำนะครับผม masterpiece นะครับ เต็มสูบเลยครับลงยานะครับ เนื้อเงินนะครับ หน้ากากทองคำ masterpiece ลงยาแดง ลงยาพัดยศด้วยนะครับ นี่ก็เป็นเนื้อเงินนะครับ ต่างกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ กด subscribe ให้ป๋าตังพระเครื่องด้วย เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดในคลิปต่อไป สวัสดีครับ